สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันช่วงมืดๆค่ำๆหน่อยวันนี้ก็เพิ่งมา ไปตัดผมมาอย่าแปลกใจนะครับว่าสายล่าทำไมถึงตัด เพราะสายล่าชอบตัดแบบสั้นๆ ก็คงได้เห็นผ่านหูผ่านตามาหลายคลิปนานๆทีก็จะไว้ยาวสักหน่อยแต่ไว้ยาวไม่ได้ มัน เป็นคนที่ขี้รำคาญ เหงื่อมันออกแล้วมันก็หนหวย <laughs> นี่แหละครับ ก็เลย ตัดสั้นไปเลย เป็นเทรนด้วย วันนี้ก็เป็นเทรน ทรงนี้ก็เรียกว่าทรงให้กำลังใจพี่ๆน้องๆทหารของเราที่เขาเรียกว่าปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ลูกสาวเราก็ยังพูดเลยเสียมไม่เห็นใจ <laughs> นี่แหละครับเป็นอะไรที่เราได้ยินแล้วมันก็มีความสุข วันนี้สายล่าขึ้นภาพให้ดูด้วย ตั้งแต่ ธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทาน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่งมาถึงอาณาจักรมาถึงบ้านพ่อก็ได้ฮาได้สนุกเลย วันนี้น่าจะ มีสคริปต์เกี่ยวกับหมวกที่น้องหยิบมาแล้วก็ให้พ่อเอกใส่ มันเป็นอะไรที่สุดยอด แล้ววันนี้ที่สายล่าจะมาพูดมาคุยข่าวเกี่ยวกับคำอุทานของน้อง มันเป็นอะไรที่สายล่านี่ชอบจินตนาการขนลุกเลยนะครับ เวลาพูดแล้วจินตนาการเองว่าจะขนลุกเกี่ยวกับคำพูดคำอุทานของน้อง มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นแบบบ้านๆเป็นแบบพื้นๆ ถ้า เป็น FC ถ้าเป็น คนอีสานก็จะเข้าใจในคำพูดของน้อง ถ้าเป็นคนภาคอื่น ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือก็พอจะรู้ เป็นภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก บางคนก็ไม่รู้นะครับ สิ่งที่น้องพูด เดี๋ยวสายล่าจะมาพูดให้ฟังว่าคำพูดคำนี้ มันเป็นคำพูดที่น่ารัก เป็นคำพูดที่ไพเราะ มันเป็นคำอุทานของคนไทยอีสานเรา เวลาตกใจจะพูด เขาเรียกว่าจะพูดกัน แต่พักนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินอ่ะ ไม่ค่อยได้คำนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ในยุคนี้อ่ะมันน้อยคนที่จะพูด สายล่าคิดไปถึงนู่นอ่ะ ยุคสายล่าเนี่ย ยุค 80 90 น่ะ เราจะได้ยินคำอุทานแบบนี้บ่อย แต่ ถ้ามาตามบ้านนอกแถวภาคอีสานเราก็จะมีบ้างตามพื้นชนบทก็จะได้ยินแบบนี้อยู่เรื่อย แต่ถ้าอยู่ในเมืองแล้วก็มันก็จะเป็นคำอุทานที่สาบสูญหายไปแล้วคำอุทานแบบนี้พูดง่ายๆก็เป็นคำอุทานโบราณ น้องเป็นคนคิดแบบไหนก็จะพูดแบบนั้น เป็นคนก็เรียกว่าเรียบๆง่ายๆ เวลาน้องพูดออกมา มันก็เลยเป็นอะไรที่น่าฟังน่าดูจนแม่บียังต้องฮาคำพูดของน้องสายล่าได้ยินสายล่าก็นั่งฮาอยู่ สายล่าลี รีคลิปกลับไปกลับมาฟังช่วงที่น้องพูดเนี่ยมันเป็นอะไรที่กินใจอ่ะ มันได้ยินแล้วมันไม่เหมือนคนอื่นพูดกันแบบนี้เลยว่าคนอื่นพูดไม่เหมือนกับอุ๋งอิ๋งพูดอุ๋งอิ๋งน้องพูดมันเป็นธรรมชาติแล้วเวลาตัวเองตกใจ ปล่อยคำอุทานมามันมีแต่สิ่งที่เราได้ยินแล้วมันเป็นอะไรที่แปลก แล้วทุกคนก็ตีความหมายกันไปหลายสิ่งหลายอย่างเลยวันนี้เราไปรับฟังรับชมกันก่อนแล้วเรามาพูดเรามาวิเคราะห์กันว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นยังไงไปรับฟังครับ
น้ำใจ
ฮะ
ช่วงนี้พักก่อน
แม่
เกือบไป
ยัง
แม่ซื้อมาใหม่เบิ่ง
ช่วงนี้พักก่อน
เกายิงม้าเนาะแม่ใส่เกือบบ่ทันพุ่นอ่ะ
เตือนไม่มีน้ำใจ เลือกผู้ใดเนี่ย
รถพอนั่น โอ้ยเอาแมวมาติดต่อแมวแมวเจบีแมวแมวแมว
มื้อเช้านี้มันนอนคูรูอยู่ใต้ท้องรถเนาะสองตัวเนาะ
ไหน ไหน
เคาะประตูดูอีก
แม่มันเอ้ยตื่นหมด
อหย่าง
หมาอยู่คนเดียว
แม่บ่กันกูตื่นบ่ชัด
ไปแล้วขอโทษเนี่ย
ตกใจ
มา
เป็นยัง อย่าให้เขาบายสิ
กำลังได้ยินแล้วบอก
ตาที่บ้องแต่มันตาลากรเนี่ย
ผมก็เคยได้ยินว่ามันตกใจ
จะได้ยินบ่
ได้ยินนะมันตกใจแล้ว ตกใจเพ้อ
เป็นไงครับ ได้ยินได้เห็นแล้วทุกคนรู้สึกอย่างไร หาแมงเอ้ยกูตื่นเหมือน <laughs> นี่แหละครับจนแม่บียังอดใจไม่ไหวเกี่ยวกับคำพูดของลูกสาว เพราะว่าไม่เคยได้ยิน อุ๋งอิ๋งพูดคำอุทานแบบนี้สายล่าได้ยินสายล่าลีแล้วลีอีกลีกลับแล้วลีกลับอีกฟังคำที่น้องพูดมันเป็นอะไรที่เราฟังแล้ว มันแปลกใจอ่ะ คำพูดคำนี้มันเป็นคำพูดไม่ใช่เด็กรุ่นราวรุ่นราวคราวเดียวของหญิงพูดบางคนตกใจเด็กสมัยใหม่ก็จะไม่ใช้คำนี้แล้วแต่คำพูดของน้องแม่มึงเอ้ยนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่คนเก่าๆก็จะใช้กันสายล่าคิดไปถึงนู่นน่ะ ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วคิดถึงใครทุกคนก็คงจะรู้อยู่นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทุกคนก็จับจ้องเกี่ยวกับรถพี่ฮอดดี้ ว่าวันนี้จะ ไปนู่นน่ะทางต่างประเทศสายล่าก็เชื่ออย่างนั้นเพราะว่าปกติน้อง เวลาน้องไปหยอกใคร มันก็จะเกิดโชคกับรถคันนั้นอยู่เป็นประจำวันนี้ตั้งใจว่าจะไปจาดพี่ป๋อมแปมกลับไปเจอเจ้าคูเปอร์จาด ต่างคนต่างตกใจแล้วน้องก็หลุดอุทานออกมาสายล่าไปอ่านอยู่ในคอมเมนต์ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคำพูดของน้องน่ารักเป็นธรรมชาติก็นี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเวลาพูดอะไรออกมาทำอะไรออกมามันเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปดัดไม่ต้องไปเสริมไม่ต้องไปเติมไปแต่งอะไรทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเห็นแล้วเราเห็นแล้วมันก็มีความสุขอะสายล่าเห็นแล้วสายล่ายังชอบใจอะ รีคลิปกลับ2 รอบ3 รอบเพราะฟังคำพูดของน้องพูดแล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับคำพูดอะ คำพูดคำนี้เด็กรุ่นราวคราวเดียวเขาจะไม่ใช้กันแล้วเด็กรุ่นใหม่นี่อุ๋งอิ๋งใช้แล้วมันเป็นอะไรที่สุดยอดใครที่อยากตามทะเบียนรถพี่ฮอดดี้นะครับ2863ทางต่างประเทศไปลองไปเสี่ยงดูเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รู้อยู่แล้วว่าราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งไม่ธรรมดา เขาเรียกว่ากายทิพย์มนรอบมวลเขาเรียกว่ามวลพลังงานวิเศษของน้องมีอยู่ ทุกวันทุกที่ทุกทิศทุกทางที่น้องไป แล้วก็สิ่งไหนที่เราเห็นเราก็จะมีความสุขทันทีเพราะเธอคือธิดาแห่งความสุขครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมภาพบรรยากาศของซุปตามาถึงอาณาจักรของพ่อ มาถึงปุ๊บก็มีความสนุกความสนุกความม่วนความสุขความฮาอยู่ในนั้นครบรบจบที่เดียวเลยทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะครับอุ๋งอิ๋งเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกับคำอุทานของน้องมันเป็นอะไรที่น่าฟังมันเป็นอะไรที่เราได้ยินแล้วเราก็มีความสุขเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาคือธรรมชาติครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ